ครับสวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ขณะนี้เป็นบรรยากาศสดๆครับด้านหน้าเวทีครับ เวทีของเราตอนนี้กำลังเช็คระบบครับพี่น้อง พร้อมแล้วล่ะครับพี่น้องรอแต่ check sound อย่างเดียวครับพี่น้องตอนนี้ FC แฟนคลับก็เริ่มทยอยเข้ามาครับพี่น้อง ทั้งเสื่อทั้งสาดครับทั้งเก้าอี้ FC ของน้องไลอันครับพี่น้อง เริ่มทยอยกันมาแต่เว้นเลยครับ หลายครับครับพี่น้อง นี่เป็นพ่อพ่อแม่แม่ FC ของน้องไลอันครับพี่น้อง ถือว่าสุดยอดมากครับ มาเป็นกลุ่มเป็นทีมครับพี่น้อง กลุ่มใหญ่เลยครับพี่น้องครับ สุดยอดครับ FC แฟนคลับน้องไลอันครับพี่น้อง ยังบ่เบิดส่ำนี้ครับพี่น้องยังอีกครับ ทางภาคอีสานก็มี นี่ทางเมืองชลบุรีครับพี่น้อง เมืองชลบุรีแล้วก็มี ทางภาคอีสานครับเป็นกำลังใจ
มาจากชลบุรีค่ะไกลมาก
นี่มาจากชลบุรีครับพี่น้อง
ใกล้มาก
มาจากชลบุรีครับ
กระบี่กับชลบุรีไหนไกลกว่ากัน กระบี่กับชลบุรี
นี่เป็น พ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับ FC ครับ จาก FC ทางภาคอีสานครับพี่น้อง นี่เป็นแม่แม่ทางโคราชครับ โฮมหักหลักไลอันครับ ทางภาคอีสานและ ถือว่าสุดยอดครับพี่น้อง มีทางภาคกลางภาคอีสานและทาง โคราชก็มีครับพี่น้อง ถือว่าเยอะแยะมากมายครับพี่น้อง ชมบรรยากาศครับพี่น้องตอนนี้ ทางน้องอุ๋งอิ๋งครับทางอีหลาก็ กำลัง พบปะ FC แฟนคลับครับพี่น้องด้านนอกครับด้านหน้าเวที ด้านนอกเข้าครับพี่น้อง ครับ
ใครเห็นเราเนี่ยเรา แฟนคลับพักโคตร
กำลังตั้ง เครื่องอยู่ ครับ ยังแต่ข้างหน้า ยังแต่ข้างหน้าครับ ดนตรี
เขาได้พบเจอแล้วก็บ่อยากจากจรใจ
แทบช็อก
ให้สายแนนเพิ่นสุขำลำแยงเบิ่งแยงกันตลอดไป
พ่อไม่เชื่อ โยนขวดไปแม่ โยนขวด
แต่โคเวอร์ได้ปะ
เอาให้จบ ลองไหมตาสายเลือดนักสู้พ่ออยู่เด้แม่ลองไหม
เป็นจะบุญของอ้ายหลายคักเดลาที่เจ้าได้มาได้หูได้ฮุบในตอนนี้
ต่อต่อ ตายพอเศร้าศาสตร์แล้วเกิดไม่อีกที ลองไหม
ตายจะสิ้นซาแล้วเกิดไปอีกที
เอาลองอีก
โอ้ยเอาละ มันที่ดัง
เอาเพลงสายเลือดนักสู้
เป็น จังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่
แค่หิวค่ะ
ที่ จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย ลูกเป็นคนสร้าง พ่อเป็นคนสู้ คือลมอีสาน
พ่อลองปีน
เดี๋ยว พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู้เนาะ อันนี้ลูกเป็นคนสู้พ่อเป็นคนสร้าง
เอาลูกเอา เอาเตือนเราเขามาเส้นไหนพอเนี่ยเส้นไหน
โอ้ยเย่ดิ
ก็เลยมีแต่ ลองเพลงลงลิขสิทธิ์ดิ
กู พี่น้องเขาเมนมากูมาขึ้นแล้วสัน นี่ละไปร่องเพลงนี้แหละอยู่ในบุญกฐินบ้านแม่หน่อย กุหลาบแดงเดี๋ยวไปเต้ยก่อนกุหลาบแดง
แต่ต้องเตยมั้ง
ตึกตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะ
<laughs>
ลงศูนย์ลงศูนย์
เอาชวนโมโห
เอาลงศูนย์อาจารย์ตึกตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะ ถึง และคิดไปมาดวง
โอ้ย คนละเพลง
เสียงตัวเองเป็นจานตาย
ไปตั้งที่ก่อนไหม
ปากก็เพียงไป ไม่เห็นไปยังขอยามน้ำ
สายเยอะ
บ้านใกล้กัน บ้านวันละเปิดแจกราคา ช่วยมาวันตาแล้วเป็นลมลม บ้านของเขามีแต่พากันมวน
เอาไปหอดพุ่นเองเลย
ชวนกันไปแต่โรงพยาบาลหมอดังๆยังรักษาบ่หาย
คนละเพลง
ไปหอดพุ่นได้ยังไง
ถึงกี้เลย
<laughs>
แดง
กุหลาบแดงแกงไส้ผักขา
กุหลาบแดงมันอยู่ต้นมันอยู่ใกล้ต้นขา บ่ได้เดี๋ยวพี่มาซื้อให้ เพราะมื้อนั้นมีคุ้มผิด พอแล้วพอเมีย เดี๋ยว
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้องเอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ